ครับวันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จุดวัด ระดับน้ำโขงชุมชนบ้านสบกก ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ เช้านี้ระดับน้ำโขงอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดสิบสี่เซน นะก็เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานเล็กน้อย แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าขยะ ไหลมาเยอะเลยนะครับ นะ น่าจะมาจากน้ำกกหรือเปล่า นะแล้วก็ ฝั่งน้ำกกนี่จะสูงกว่าฝั่งแม่น้ำโขงนะครับนะ นะความนูนนะ น้ำกกไหลมาลงที่แม่น้ำโขงเนี่ยที่บ้านที่บ้านสบกกนี่นะก็เลยเรียกว่าสบกกนะ ก็ติดตามกันต่อ ไปเรื่อยๆนะปกติของเดือน สิงหาฤดูนี้น้ำจะอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรถึง ห้า เมตรนะครับ แต่ปีนี้น้ำยังอยู่ ในระดับที่ต่ำนะ สามเมตรเจ็ดสิบสี่ นะก็ถือว่ายัง ยังต่ำกว่าทุกๆปีนะก็ ยังไม่มีผลกระทบอะไรกับ ชุมชนริมน้ำนะ ปีนี้ยังไม่ได้ลุ้นนะนะยังไม่ได้ลุ้นน้ำท่วมสวน <laughs> ก็ วันนี้ก็คงจะเท่านี้